สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับ พระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ กับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยเซียนพระชื่อดังครับ คุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ อันนี้คือที่ทุกท่านเห็นนะครับ คือรายการแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนะ100ลุ้นนะครับ ในหนึ่งลังนี้นะครับ มีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะลักษณะของกล่องนะครับ PSGA นะครับของคุณป๋องสุพรรณนะครับ บริษัท PSGA นะครับ เหรียญแถมยกลังนะครับ ก็จะมีลูกค้าจองไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเหรียญที่ 1 ก่อนเนาะอันนี้คือลักษณะของซีลกล่องนะครับ รายการแถมยกลังเขาก็จะซีลมาด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ผมจะได้จัดส่งให้ลูกค้าถูกเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหรียญที่1นะครับ เป็นพิมพ์เสมาเต็มองค์ครับ อันนี้เป็นทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้นะครับ รายการที่ 1.1 ครับผมนะฮะเลข number เท่าไหร่เอ่ย อันนี้เลข number 917 ครับนะฮะนี่ฮะ917 นะครับ 917 ครับผมมาเหรียญนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะเหรียญนี้ยังไม่มีลูกค้าจองนะครับ ทองทิพย์ผิวรุ้งเนาะนะครับ ยังไม่มีลูกค้าจองเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะเรามาคุยกันครับ รู้สึกว่ารายการแถมยกลังเนี่ยจะมีลูกค้าจองก็คือเหรียญ2เนื้อ 2K นะครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ ไม่ตัดปีกนะครับอัลปาก้าไม่ตัดปีกเนาะเปิดขึ้นมาเป็นรายการที่ 3.1 คงเป็นเหรียญนี้ครับที่มีลูกค้าจองครับ เป็นพิมพ์เสมาเต็มองค์ครับผมนะฮะเสมามหามงคลเต็มองค์ครับนะฮะนะครับ เป็นเนื้อ 2 กษัตริย์นะครับหรือ 2K นะฮะเดี๋ยวผมดูเลข number แป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับเลข number นะครับ4391ครับลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนี่ สติกเกอร์มันบังนะครับ4391เหรียญนี้มีลูกค้าจองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งครับนะฮะ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ รุ่นนี้เขาไม่ได้แถมเนื้อเงินเป็นยกลังนะครับลูกค้านะครับ เหรียญนี้ครับนะเนี่ยก็มีลูกค้าจองไปเป็นที่เรียบร้อยครับเหรียญไข่ครึ่งองค์นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับไม่ตัดปีกลงยาธงชาติลงยาจีวรครับ เดี๋ยวผมดูหมายเลข number ให้นะครับ อันนี้เลข number 3756ครับผมนี่ฮะ ชัดเจนเนาะ3756นะครับนี่นะฮะ นะครับโอเคเหรียญนี้มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับมาดูอีกเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญนี้คงยังไม่มีลูกค้าจองนะฮะแต่ก็จำไม่ได้ว่าเนื้ออะไรเนาะ ต้องแกะดูกันนะครับ เปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้อ ทองแดงซาตินโอ้โหเหรียญนี้สวยลูกค้านะครับเหรียญนี้สวยครับเลข number นะเป็นพิมพ์เหรียญไข่นะครับเหรียญไข่หูหน้าหลวงพ่อคมชัดมากครับเลข number 3952ครับลูกค้า ดูครับ นี่ฮะ ทองแดงซาตินครับสวยมากครับผมนะฮะหน้าแบบคมชัดเลยนะเห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อแบบคมชัดมากครับเห็นไหมฮะนี่นะครับโหสวยลูกค้าดูครับ เนี่ยสวยครับเป็นไงฮะ สวยมากๆครับนะฮะโอ้โห เหรียญนี้นะฮะ ยังไม่มีนะเจ้าของนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาหลังไมค์นะครับไม่มีใครติดต่อมาขออนุญาตเก็บแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เหลือสักรุ่นเลย <laughs> นะครับนะ ขออนุญาตแกะนะครับแกะซีลนะครับ แกะซีลเดิมลุ้นกันนะครับนี่คือซีลเดิมครับนะฮะ ซีลเดิมๆจากคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นะซีลเดิมๆเลยนะครับจากคุณป๋องสุพรรณนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะฮะลักษณะของกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวอย่างนี้นะฮะก็มีรูปนะฮะหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับก็มีตาพัดยศนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตัดซีลตรงนี้นิดนึงครับนี่นะฮะ เปิดขึ้นมาครับ เขาคว่ำหงายเนื้อเงินไม่เอ่ยนะครับ ไม่ได้ทำตำหนิเนื้อเงินมานะครับนะฮะ ไม่ได้รัดหนังยางมานะครับรอบนี้นะคุณป๋องสุพรรณเขาให้เราได้ลุ้นกันนะครับให้ลูกค้าทุกท่านได้ลุ้นกันชัดเจนนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลัง4เหรียญนะครับคระพิมพ์นะครับมีเนื้อเงินลงยา2เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำ อีก2เหรียญนะครับรวมเป็น4เหรียญนะครับนะฮะเดี๋ยวเราทำการคละเนื้อเลยนะครับนะฮะ คละเนื้อเลยนะครับนะฮะนะครับ รายการลุ้นเนี่ยลูกค้านะครับ100ลุ้นนี่นะฮะ มีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะผมทำการคละให้เลยนะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลครับนะมั่นใจเลยครับว่าลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นเนื้อเงินกันทุกคนทุกท่านครับอย่างแน่นอนครับนะชัดเจนนะครับนะ สบายใจได้เลยครับนะ ได้ลุ้นกันทุกคนครับผมนะฮะมั่นใจได้ครับนะ ขอให้ทุกท่านได้เนื้อเงินกันนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์พระหลักหลวงพ่อพัฒน์หลายท่านรู้จักดีนะครับ นี่คือพระหลักของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะฮะ เป็นพระที่สวยนะครับนะจัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับแกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับนะลงยาโดยสมงคลศิลป์นะครับโดยช่างสาวนะครับนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าไม่ต้องติดต่อมานะครับใครที่จองไม่ทันไม่ต้องติดต่อมานะครับเพราะว่ายอดจองที่ท่านเห็นอยู่นี้100รุ่นนี้ยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลข number นะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมก็จะขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะรีบจัดส่งนะครับให้ครบนะครับทุกคนทุกท่านนะครับภายในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแถมยกลังกันเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งผมได้ เรียนไปแล้วนะครับว่ามีอยู่ทั้งหมด4เหรียญนะครับนะ เริ่มจากเหรียญแรกเลยนะเหรียญนี้มีลูกค้าจองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติลงยาจีวรนะครับเป็นตัวพิเศษนะฮะตัวนี้ไม่ตัดปีกนะครับนะฮะ อันนี้ก็คือมีลูกค้าจองแล้วเป็นพิมพ์เหรียญไข่นะครับนะฮะ ลูกค้าจองแล้วนะครับโอ้โหเหรียญแบบคมชัดมากนะครับ เหรียญสวยมากนะถัดมาก็เป็นเนื้อ2กษัตริย์นะฮะหรือว่า 2K นะเป็นพิมพ์เต็มองค์เสมาเต็มองค์นะครับนะเสมาเต็มองค์นะครับ สวยๆเหรียญนี้ก็มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับนะฮะถัดมานะครับเป็นทองทิพย์ผิวรุ้งครับพิมพ์เสมาเต็มองค์หน้ากากเงินแท้ครับผมหน้ากากเงินลงยาจีวรสวยๆนะฮะ นี่ครับนะฮะยังไม่มีคนจองครับเลข917ครับยังไม่มีคนเอาเนาะเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ไม่มีคนเอานะครับนะใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้ครับสวยมากๆครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาตินถ้ายังไม่มีเจ้าของนะฮะ ผมจะให้ดูหน้าหน่อยนะครับเป็นเหรียญไข่เสมาครึ่งองค์ครับเลข number 3952ครับ นะสวยมากๆครับพระราชมงคลวัชราจารย์โอ้โหสวยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ค่อยว่ากันเนาะนะครับนะเดี๋ยวผมขอตัวนะครับขออนุญาตไปแพ็คพัสดุเพื่อจะจัดส่งให้ลูกค้าของผมนะครับทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ